วิ่งหาความรักแล้วเหนื่อยให้ทำแบบนี้ ข้อ 1 จงหันกลับมารักตัวเอง คุณไม่มีทางรู้เลยนะคะว่าความรักที่คุณตามหาอยู่เนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหน เขาและเธอจะสามารถที่จะตอบสนองความรักความต้องการของคุณได้หรือเปล่า ดังนั้นนะคะ คุณต้องเริ่มต้นจากการที่คุณต้องรักตัวเองก่อน การที่คุณรักตัวเองหมายถึงว่า คุณสามารถรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ คุณมีความสุขสนุกสนานในทุกๆวันในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ และคุณก็เห็นคุณค่าในตัวเอง รู้สึกดีกับตัวเอง พูดชื่นชมตัวเองนะคะ และก็เติมเต็มสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้ ไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็มให้คุณ รักตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครนะคะ มารักคุณ ดังนั้นนะคะ เมื่อคุณรักตัวเองได้แล้ว คุณจะรู้ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เป็นคนที่คุณต้องการหรือเปล่า และเป็นความรักแท้ของคุณหรือเปล่า และเมื่อวันใดวันหนึ่งนะคะ ต้องมีการพรากจากลานะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณยังมีคุณค่ามากพอนะคะ ที่เหลืออยู่ ข้อ 2 นะคะ จงหันกลับมาทำตามความฝันของคุณให้เป็นจริง การที่คุณวิ่งตามความรักเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากๆ แต่การที่คุณหันกลับมาทำตามความฝันของคุณ ไล่ล่าตามความฝันของคุณให้เป็นจริง คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแล้วก็ล้ำค่ามากๆ ความรักนะคะ ถ้าเราวิ่งไล่ล่ามันเนี่ย วิ่งตามหามันมากๆ มันก็จะวิ่งหนีห่างจากเราไปทุกทีทุกทีนะคะ แต่เมื่อเราหยุดวิ่งตามหาแล้วเรามาโฟกัสกับความฝันของเรามีความสุขในทุกๆวัน ความรักแท้นะคะ จะกลับเข้ามาหาเราในเวลาที่เหมาะสมเองนะคะ ข้อ 3 นะคะ จงพอใจกับความรักที่คุณมีอยู่นะคะ ความรักนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นความรักในเชิงหนุ่มสาวเท่านั้นนะคะ แต่ความรักเนี่ยอาจจะมาจากความรักจากเพื่อน ความรักจากครอบครัว ความรักจากผู้คนรอบข้างคุณนะคะ ซึ่งความรักแบบนี้เป็นความรักที่คุณได้รับอยู่แล้วนะคะ จากคนในครอบครัว จากเพื่อน จากเพื่อนร่วมงานของคุณ จาก ลูกค้าของคุณนะคะ นี่เป็นความรักที่งดงามอยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ คุณจงพอใจกับความรักที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ และเมื่อคุณพอใจกับความรักที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ย คุณก็จะมีสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นตามมา นั่นก็คือความรักแท้คู่รักแท้ก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือวิธีการนะคะที่จะสามารถที่จะทำให้คุณเจอรักแท้ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความเหนื่อยมากที่จะวิ่งตามหารักแท้ ก็ลองเอาวิธีของคุณดูนะคะ มาไปใช้ดูนะคะ